ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ชื่อของสีกากอล์ฟนะครับได้กลายเป็นกระแสที่ร้อนแรงที่สุดในวงการศาสนา แล้วก็ทำเอาอื้อฉาวอย่างมากเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่เธอนั้นได้กลายเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเปิดโปงความสัมพันธ์สุดฉาวพระผู้ใหญ่หลายๆรูปนะครับจนนำไปสู่การลาสิกขาของพระระดับสูงนับสิบรูปในหลายวัดดังทั่วประเทศเลยทีเดียว แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับสังคมก็ได้ตั้งคำถามอีกด้วยนะครับว่าสาเหตุใดนะครับสีกากอล์ฟนั้นถึงสามารถมัดใจพระผู้ใหญ่ได้หลายรูปเช่นนี้นะครับเรียกได้ว่าเรื่องนี้นอกจากจะส่งแรงสะเทือนไปถึงความน่าเชื่อถือของสถาบันศาสนาแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังทำให้สังคมจับตามองถึงความโปร่งใสและก็จริยธรรมของผู้ดำรงสมณศักดิ์อย่างมากเลยทีเดียวครับ โดยเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการนำกำลังเข้าไปจับกุมตัวของสีกากอล์ฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามหมายจับคดีศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะครับในข้อหาได้แก่หนึ่งสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบมาตรา หนึ่งสี่เจ็ด สอง ร่วมกันฟอกเงินรวมถึงสมคบกันฟอกเงินและสามรับของโจรโดยทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็สามารถจับกุมตัวได้ภายในบ้านพักหรูแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีหลังจากที่ได้พบเส้นทางการเงินของอดีตพระเทพพัชราภรณ์นะครับหรือว่าอดีตเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่ได้ทำการโอนเงินให้เป็นจำนวนกว่า สามแสนแปดหมื่น บาทซึ่งเป็นการโอนเงินจากบัญชีของวัดนั่นเองครับ รวมถึงก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็ได้มีการออกมาเปิดคลิปที่ได้ไปสัมภาษณ์พิเศษสีกากอล์ฟในรายการโหนกระแสนะครับที่เธอนั้นได้ออกมาเล่าถึงพื้นเพชีวิตเบื้องลึกของเธอนะครับก่อนที่จะมาถึงจุดนี้โดยเธอนะครับได้ออกมาระบุว่าเธอเป็นหญิงชาวบ้านปกติในจังหวัดพิจิตรนะครับก่อนที่จะกลายมาเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าที่พันทิพย์นะครับส่วนชีวิตคู่เธอก็เคยมีสามีเป็นทหารเรือนะครับซึ่งอยู่กินกันมาหนึ่งปีก่อนจะเลิกรากันไปนะครับและหลังจากนั้นก็มาพบกับพ่อของลูกที่เป็นดีเจนะครับที่จังหวัดพิจิตรแต่เพราะว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะครับจึงทำให้เธอนั้นมีปัญหาเรื่องของการรับรองบุตรนะครับจึงต้องให้พระรูปหนึ่งมารับรองบุตรให้เธอแทนนั่นเองครับ และนอกจากนี้เธอก็ยังได้เล่าอีกด้วยนะครับว่าปัจจุบันเธอมีลูกทั้งหมดสามคนนะครับซึ่งคนโตอายุสิบสามปีแต่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่คุณหนุ่มกรรชัยถามแล้วทำเอาตกใจมากๆนะครับก็คือได้ถามเธอว่าเอาเงินไปทำอะไรซึ่งเธอก็ตอบว่าเอาไปเล่นการพนันเพราะว่าเธอนั้นติดการพนันมากๆซึ่งสิ่งที่เธอพยายามที่จะสื่อสารก็คือความจนมันน่ากลัวซึ่งเธอบอกว่าตัวเองมีความฝันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าเธออยากจะมีนู่นมีนี่มีนั่นแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มีจนกระทั่งวันหนึ่งได้มาเจอกับท่านเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงก็เลยได้มีโอกาสคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้เงินได้ทองมารวมถึงได้บอกอีกด้วยนะครับว่าท่านเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงยังได้มีการซื้อรถเบนซ์ให้เธออีกด้วยเลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้นะครับเธอก็ยังได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของลูกๆทั้งสามคนของเธออีกด้วยนะครับว่าพ่อของลูกคนแรกเป็นดีเจที่มีครอบครัวอยู่แล้วจึงให้พระสุรพลที่รู้จักกันมารับรองบุตรให้ส่วนทางด้านของดรสุริยาก็เป็นสามีที่แต่งงานถูกต้องตามกฎหมายซึ่งในอดีตเคยบวชเป็นพระมาก่อนแต่ก็สึกออกมาก่อนที่จะมารู้จักกับสีกากอล์ฟจนกระทั่งได้แต่งงานกันแล้วก็อยู่กินฉันสามีภรรยากันแล้วก็มีลูกคนที่สองด้วยกันและหลังจากที่คลอดลูกคนที่สองไม่นานเธอก็ได้ท้องลูกคนที่สามกับเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกซึ่งตอนนั้นเครียดมากๆว่าจะทำยังไงดีเพราะว่ายังไม่ได้เลิกกับดรสุริยาแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกันจึงได้มาปรึกษากับทางด้านของเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกว่าจะเอายังไงดีก่อนที่เธอนั้นจะตัดสินใจว่าไม่อยากจะเก็บลูกคนนี้ไว้เพราะว่ารู้ว่าพระที่มีสัมพันธ์ไปมีผู้หญิงคนอื่นจึงได้ขอเงินท่านว่าจะไปซื้อยาขับเลือดลูกคนที่สามก็เลยได้ทำแท้งก่อนที่หลังจากนั้นจะเริ่มห่างกับทางด้านของเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับเธอก็ยังได้เล่าอีกด้วยนะครับว่าตอนแรกเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่เธอจะเอาเด็กออกแต่ด้วยความที่เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกก็เริ่มระแคะระคายเธอและเธอเองก็เริ่มระแคะระคายท่านเหมือนกันเพราะว่าเคยเห็นว่ามีผู้หญิงส่งข้อความมาหาว่าคิดถึงจังตอนที่อยู่ด้วยกันซึ่งก็อยู่ด้วยกันแทบทุกวันซึ่งตอนนั้นพอเห็นก็ถามว่าใครส่งมาเพราะว่าบันทึกชื่อเอาไว้ว่าเป็นพระแต่ว่ากลับส่งมาบอกว่าคิดถึงจังแต่ท่านก็ไม่ได้ตอบแถมยังทุบมือถือทิ้งอีกด้วยแล้วก็มีวันหนึ่งที่ไปเชียงใหม่ด้วยกันก็ได้มีผู้หญิงที่มีลักษณะเด็กกว่าตามมามีเรื่องกันซึ่งหญิงสาวคนนั้นได้คว้าปืนจากเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกมาแล้วยิงแต่เหมือนว่าปืนมันด้านเพราะว่าไม่มีลูกออกมาเธอจึงได้รอดตายพร้อมกับได้มีการทิ้งท้ายอีกด้วยนะครับว่าเธอยอมทำทุกอย่างทำยังไงก็ได้ขอให้ลูกมีชีวิตที่ดี และทั้งนี้นะครับทางด้านของอดีตสามีของสีกากอล์ฟนะครับซึ่งเป็นนักการเมืองในจังหวัดพิจิตรก็ได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลซึ่งเป็นพฤติกรรมสุดแปลกของสีกากอล์ฟโดยระบุนะครับว่าเธอมีพฤติกรรมแปลกๆที่ผิดสังเกตหลายอย่างอาทิเช่นภายในบ้านเต็มไปด้วยรูปพระขนาดต่างๆที่ติดอยู่ทั่วผนังบ้านคล้ายกับผู้ที่มีความเลื่อมใสอย่างลึกซึ้งกลางดึกก็ชอบมักจะแอบคุยโทรศัพท์กับชายอื่นด้วยคำพูดที่หวานแหววแบบคนรักและนอกจากนี้ก็ยังมีกล่องพัสดุที่ถูกส่งมาที่บ้านอยู่บ่อยครั้งโดยภายในมักจะพบว่าเป็นเงินกัณฑ์เทศน์เป็นปึกที่ยังไม่ได้นับพร้อมกับเครื่องสังฆทานอีกจำนวนมากก่อนที่ท้ายที่สุดความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเริ่มเปลี่ยนไปจึงทำให้อดีตสามีของเธอนั้นตัดสินใจตีตัวออกห่างแล้วก็เลิกรากันในที่สุดนั่นเองครับ และอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ทำเอาเหล่าคนดังหลายๆคนนะครับออกมาด่าเดือดแล้วก็แสดงความไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คืออินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังดีกรีเปรียญเก้านะครับอย่างคุณแพรรี่ไพวันที่ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการออกมาโพสต์เดือดรัวๆกลาง Facebook มากมายเลยทีเดียวนะครับรวมถึงล่าสุดนี้เธอก็ได้มีการออกมาโพสต์เดือดอีกครั้งนะครับหลังจากที่ทางด้านของสีกากอล์ฟนะครับได้มีการออกมาเปิดใจกับคุณหนุ่มกรรชัยนะครับว่าที่เธอทำลงไปทั้งหมดก็เพื่อลูกของเธอโดยทางด้านของคุณแพรรี่นะครับได้มีการออกมาโพสต์ข้อความระบุนะครับว่าอ้างว่าทำเพื่อลูกแบบนั้นแบบนี้แต่เงินสามร้อยกว่าล้านที่หายไปมึงหมดไปกับการพนันออนไลน์ไม่ใช่หรอคะอีกอล์ฟพร้อมกับได้มีการออกมาระบุอีกโพสต์นะครับว่าความจนไม่ใช่ความชอบธรรมของการเห็นแก่ตัวโดยไม่สนใจความถูกต้องชั่วดีความจนไม่ใช่ข้ออ้างเพื่อทำลายสังคมและการทำร้ายคนอื่นจนก็ต้องมีเกียรติจนก็ต้องรักศักดิ์ศรีค่ะ
ยังไม่รู้ยังไม่รายงาน แต่รู้ว่ามีการขอเอกสาร เส้นทางการเงิน อะไรพวกนี้มานะครับ
สำหรับการเข้าเข้าไปขอเอกสารขอข้อมูลเนี่ยนะความสัมพันธ์ในระหว่างของผู้ช่วยเจ้าอาวาสอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสกับ เจ้าอาวาสเนี่ยทำไมมันต้องไปขอเจ้าอาวาสในการขอข้อมูลดังกล่าวครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นก็คืออ่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยอยู่วัดประยูรประยูรใช่ไหมอ่าแล้วก็เป็น รู้สึกว่าเป็น อ่าไปอยู่ที่มจรด้วยใช่ไหม จริงๆเราเราต้องการสองที่นะครับ เราเราคงพูดในภาพรวมว่า คน พระทุกรูปที่เราดำเนินการตรงนี้ นะครับ คนไหนที่มีเส้นเงินผิดปกติ เราจะตรวจสอบคู่ขนานไปด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้หยุดแค่ พระธรรมวินัยจบ เบื้องต้นจากการที่เราไปทำงานเนี่ยเราก็ไปด้วยพยานหลักฐานเส้นเงิน รวมทั้ง หลักฐานเรื่อง ความผิดเรื่องพระธรรมวินัยไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการทำงานคู่ขนาน เพราะฉะนั้นทุกทุกเรื่องเรากำลังไปเก็บหลักฐานทุกที่มาเพื่อการทำงานนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับพระทุกรูปนะครับ
แต่ความความที่มันเป็นเรื่องของความใกล้ชิดระหว่างผู้ช่วยกับเจ้าอาวาสเนี่ยเหมือนกับว่าเส้นเงินบางเส้นเนี่ยมันจะไปมีส่วนสัมพันธ์กันลักษณะเหมือนกับว่า เอาเงินออกจากวัดมาเกี่ยวกับกอล์ฟเนี่ยฮะมันเลยทำให้เป็นกระแสว่าตอนนี้เจ้าอาวาสเนี่ยจะถูกครหาไปด้วยนะ
อืมอย่าเพิ่งไปไกลขนาดนั้น เราไปแค่อ่าลง อ่า อ่า เรียกทิศประสิทธิ์นะ เราไปแค่ทิศประสิทธิ์พอแล้วเดี๋ยวถ้ามันขยายไปตรงนั้นเรามันเป็นเรื่องของพยานหลักฐาน นะครับถ้าเราถ้าเราไปแล้วเราเจอเราเจออะไรที่มากกว่านั้นก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะทำต่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้หลักฐานที่เราได้มาเนี่ยเรา เราจะได้มาตอบสังคมได้นะครับแล้วก็ บังคับใช้กฎหมายได้ เราต้องการแค่นั้น นะครับแต่ไปถึงใคร ท่านผบตรนะครับท่านผู้การสอบสวนกลางท่านสั่งมาแล้วนะครับ ว่า เราจะดำเนินการแบบตรงไปตรงมากับทุกคนทุกท่านที่เกี่ยวข้อง
แต่ความชัดเจนในกรณีเรื่องเงินที่เป็นกล่องขย้ำขย้ำมาเนี่ย ถามว่ามันเป็นเงินการถวายของ คุณประสิทธิ์โดยตรง แต่มันสามารถที่จะ ตรวจสอบได้ไหมว่ามันเป็นเงินจากวัดและเอามาให้ก๊อฟ
ครับคือเรารู้นะเราสอบแล้วแล้วเรารู้ว่าเงินตัวเนี้ยอ่าเป็นกล่องเงินตัวเนี้ยเครื่องถวายสังฆทานทั้งหมดที่ขนมาทั้งคันรถเนี่ย มันมาจากพระประสิทธิ์ นะครับมันมาจากพระประสิทธิ์แล้วมาหลายครั้ง คนที่เจอเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในบ้าน แล้วก็เห็น เห็นกระทั่งคนขนมา เห็นกระทั่งอะไรมันเชื่อมโยงนะครับมันเชื่อมโยงกันทั้งทั้งโทรศัพท์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็คงไม่ไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนี้นะครับเราไม่ได้ไปปักปำท่านอ่าจริงๆท่านรู้ตัวท่านดีอยู่แล้ววันนั้นผมพูดแล้วนะพูดตอนเช้าท่านจะสึกเย็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านรู้ตัวอยู่แล้วว่าท่านทำอะไรลงไปเอาว่าเอาเอาเอาว่าณตอนนี้นะครับผมอยากจะให้พวกเราก้าวก้าวข้ามอ่าสิบสามรูปที่สึกไปทั้งหมดเนี้ยณตอนนี้เรามาพูดกันเรื่องการการแก้ไขปัญหาคณะสงฆ์สถาบันพุทธศาสนาอ่าแล้วก็การทำงานของพระพุทธเนี่ยมันจะเดินทางไปไงคู่ขนานไปกับพวกเราเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานะครับให้กลับมาเป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของพี่น้องประชาชนด
โอเคี
กว่าผมผมมองผ่านไปแล้วผมมองผ่านไปแล้ว
เอาเอากรณี เอาโอเคก้าวก้าวข้ามก็ได้ในประเด็นในเรื่องของการสึกเราเราเลิกคุยกันแต่คราวนี้ในประเด็นเรื่องสตังค์เส้นสตังค์ของแต่ละท่านณตอนนี้มีคำถามว่าในส่วนของพระเนี่ยมีแค่ถูกดำเนินคดีแค่คนสองคนแค่นั้นเองแต่ในสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีใครที่จะต้องติดคุกไหมกรณีของพระหลังจากที่สึกแล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้เราทำอะไรได้ก่อนเราทำเพื่อข้อครหาเกี่ยวกับสีกาคนนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์